และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ฝากเอาไว้ OverTopup ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup ไปเติมกันได้เลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผมการ ZealotsX Mobile นะครับ อยู่กับ Ragnarok M Classic ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยไปทำคลิปเซิร์ฟจีนเซิร์ฟ Eternal Love กันมาเนี่ย ผมก็ทดสอบต่างๆให้ทุกคนดูมันก็ยังไม่ใช่ข้อมูลที่ดีที่สุดถูกไหมครับ แต่วันนี้ผมอยู่กับตัวเต็ม Close Beta และผมจะทดสอบอะไร ย่อมเป็นข้อมูลจริงก่อน Open Beta อยู่แล้วเพื่อให้ทุกคนเนี่ยประกอบการตัดสินใจเตรียมตัวได้อย่างดีนะครับอ่ะแล้วถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรใช่ไหมครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับรีวิวให้ดูว่า อันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่นะ ถามว่าคอนเทนต์นี้ดียังไง เป็นคอนเทนต์ของการรีวิวการ์ดใช่ไหมครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในตลาดเนี่ย โอเค ทุกคนอาจจะบอกว่าเป็นสายฟรีเติมน้อยเติมกลางใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสายไหนเนี่ยก็ย่อมอยากจะได้ความคุ้มค่าในการซื้อถูกไหมครับ นี่คือตอนเนี้ยผมทำคลิปเนี่ยเพราะการ์ดในตลาดเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายแล้วนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นการ์ดต่างๆ ผมก็ทำการ close beta เนี่ยเดี๋ยวมันจะรีเซ็ตแล้วก็คืนเงินให้มาเป็นช่วง Open Beta ผมก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่ผมจะทำคลิปรีวิวการ์ดต่างๆ ให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับ <coughs> โดยการหาการ์ดก็ drop จากมอนเอาสัตว์ไปลงอะไรต่างๆ ทีเนี้ยการ์ดยอดนิยมเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็ต้องเป็นการ์ดวัวถูกไหมครับ ทีเนี้ยการ์ดวัวเนี่ยราคาเนี่ยมันค่อนข้างแพงถูกไหมมันค่อนข้างแพงราคาเนี่ยมันอยู่ที่ตอนนี้40 กว่าล้านเลย ทีนี้มันจะมีการ์ดอาวุธอีกมากมายนะครับที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตีธาตุน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดในส่วนของ ตีธาตุพรเผ่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูการ์ดมันเยอะมากนี่คนฟาร์มกันเร็วมากเนี่ยเห็นไหมวาดอนตีธาตุไฟ แล้วก็ฟิโอล่าตีเผาฟิตเผาปลา แล้วก็ผมก็พยายามลากการ์ดมาเนี่ยนะครับ เรียกว่ามีแมงดาโกล่ามีอะไรเพื่อมา test damage ให้ดูในช่วงเลเวลของผมเนี่ย 88 แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเลเวลที่ไม่มากที่สุดก็ใกล้เคียงมากที่สุดเพราะผมไม่อยากจะใช้ยานะครับ ไม่อยากจะใช้ยาเร่งเวล ก็เรามาทดสอบกันดีกว่า โดยผมอาชีพที่ผมจะทดสอบเนี่ยเป็นอาชีพ Monk นะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปทดสอบชัดๆเทียบกับการ์ดอื่นว่าเฮ้ยเริ่มมาเนี่ยเรางบยังไม่เยอะเนี่ยเราจะล่าบอสเราจะลงดันเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นจะต้องไปซื้อการ์ดวัวหรือไม่นะครับ แน่นอนบ้านแสนสุขผมก็ทำบ้านมาแล้ว ผมถึงทำคลิปนี้ได้นะ ก็พาไปดูกันนะครับ บางคนแบบ รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเงินซื้อวัวเลยอ่ะคือวัวเนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อมันฝากสมุดแล้วก็มี2ใบใช่ไหมผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะ คลิปนี้ไม่ใช่ว่าการ์ดวัวมันไม่ดีนะหรือมันไม่คุ้มนะ เพราะว่าถ้ามันมีเงินเนี่ยมันจะมีความสามารถนี้ครับก็ยังไม่ได้มี2ใบผมมีใบเดียวนะครับการ์ดในส่วนของการ์ดอาวุธเนี่ยวัวเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยเปลี่ยนไปจากเวอร์ชันก่อนๆอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับการ์ดวัวเนี่ยความสามารถคือตีขนาดใหญ่แรงขึ้น 25% และ attack 15 ใช่ไหม แต่เมื่อคุณฝากสมุดไปเนี่ยดูสิครับ มันไม่ได้ลดเกราะเลยอีกแล้ว 50% เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่เลยคือ คุณต้องตีขนาดใหญ่มากกว่า 50% แล้วคุณถึงจะเจาะเกาะ 20% ถ้าคุณเอาการ์ดวัวมาฝากสมุด คุณต้องมาฝากเงี้ยปุ๊บนะครับแต่ว่าผมใส่ไอ้นี่ไว้อยู่ และก็ยังไม่เจาะเกาะนะ คุณต้องทำให้ตีขนาดใหญ่ไปก่อนนะครับ โอ้ my god ทีนี้หยาบเลย ถูกไหมครับ หยาบเลย แปลว่ามี2 ใบอ่ะ คุณถึงจะเริ่มแรงในส่วนของสาย skill แต่ไม่นับสายต่อยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับ อ่ะ โดย monster ที่เราจะตีเนี่ยก็เป็นเสาอันเนี้ยนะ เสาประจำของเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเตะไม้เอาตีให้หมดก่อน มันจะได้ดู damage กันชัดๆนะเตะไม้ออกก่อน นี่เป็นคลิปรีวิวการ์ดรีวิวแรกเลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกหลาย ๆ อันเลยนะครับ แล้วก็นี่โดยอาวุธที่ผมใส่ผมจะใส่เป็นสนับบวก 10 ของ Monk ไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ยังอัปเกรดขั้นไม่เต็มหรอก แต่ว่าผมใส่การ์ดวัวไปแล้วนะ เนี่ยใส่การ์ดวัวไปแล้ว ซึ่ง ไม่ใช่นี่หว่าผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ไปใส่ในส่วนของสนับฟาร์มนี่หว่านะครับ ก็วิธีการถอดการ์ดออกนะครับ ไปกดที่อะไรก็ได้นะครับ กดที่ตีบวกก็อะไรก็ได้นะครับ กดตีบวกไว้แล้วก็ทางซ้ายจะมีเสียบการ์ดนะครับ กดไปที่เสียบการ์ดนะ กดเสียบการ์ดเสร็จก็กดเปลี่ยนแล้วกดถอดออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถอดออกได้เลย ซึ่งเราจะ test กันโดยที่มอนที่เราจะ test ก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นขนาดใหญ่ถูกไหมขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เลยปั๊บแล้วก็เผ่าเนี่ยก็คือแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผมก็เป็น demon แล้วกันเผ่ายอดนิยมนะครับ มาเรามา test กันนะครับ โดย skill ที่ผมใช้ test ในส่วนของการเป็น Monk เนี่ยผมก็เอาตีธรรมดาออกนะ แล้วก็ใช้ปาบอลก็แล้วกันนะไม่ใช้ Explosion ด้วยนะ แต่จริงๆมันจะแรงขึ้นนะอ่ะผมจะ test โดยการตีไปปกตินี่แหละนะครับ ปาบอลเนี่ยจะอยู่ที่ 100,000นะ100,000เดี๋ยวเอาหมูเก็บด้วยอ่ะ105,000นี่คือการตีขนาดใหญ่นะครับ ธาตุ demon นี่คือผมปาบอลตอน เลเวล88นะ 105,000 โดยประมาณ ทีนี้ไปดูการ์ดต่อไป เราเสียบการ์ดวัวเข้าไป เสียบการ์ดวัวเข้าไป เกิดอะไรขึ้นนะครับ การ์ดอาวุธวัวใบแรกของเราปั๊บเป็นเพิ่มมา 16,000 นะครับ เห็นป่ะปั๊บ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 16,000 อันนี้คือ damage ที่เรียกว่าเพิ่มมา pure ๆเลยนะครับ 16,000 และเห็นได้ว่าการ์ดวัวเนี่ยที่ความสามารถนั้นบวกตีขนาดใหญ่แรงขึ้น 25% เนี่ยมันไม่ใช่ 25% เป๊ะถูกป่ะไม่งั้นมันต้องเป็น 20,000 กว่าถูกไหมครับ 120,000 กว่าแต่มันบวกมาประมาณนึงเพราะว่ามันจะมีค่าอื่นๆ defense หักลบอะไรด้วยนะครับแต่ว่าเนี้ยผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้กดเพิ่มเกาะอะไรนะแต่มันจะมีเกาะติดนิดนึงแหละใช่ไหมซึ่งอ่ะเรื่องนี้ก็เป็น damage ที่เพิ่มขึ้นมาเห็นได้ชัด 10,000 เท่าไหร่ดูอีกทีนึงครับ11,600 เพิ่มขึ้นมา 11,000 และทีนี้ล่ะมอน demon ผมมาใช้การนี้ที่แพงกว่าวัวเลยใบนี้100 ล้านเลยวัวเนี่ย40 ล้านลองใส่ดูนะว่าราคาการ์ดแต่ละอันเนี่ยคือผมรู้แหละว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะชอบเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าอาจจะเป็นคนสายเติมใช่ไหมแต่เราอ่ะอยู่ร่วมกันได้แล้วเราก็ต้องเทียบกันทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยคุ้มค่าไม่คุ้มค่าใช่ไหมครับมาเรามาดูกันอ่ะ ปาไปสตูปแรงกว่าสตูปแรงกว่าสตูปเนี่ยบวกเหมือนกันเลยบวก 25% เท่ากันเผ่าเนี่ยมันแรงกว่าถูกไหมครับแสดงว่ามอนตัวไม่มีเกราะเผ่าเนี่ยมันแรงกว่าในขณะที่ 25% เท่ากับวัว 25% เท่ากับวัวแต่ขนาดใหญ่อย่างเดียวเนี่ยมันกว้างเข้าใจปะไม่งั้นมันจะง่ายไปทุกคนก็ใช้ตีขนาดใหญ่หมดจะเห็นได้ว่าเผ่าเนี่ยมันแรงกว่าราคามันก็เลยแพงกว่าเห็นไหมครับมันบวกจริงๆมันบวกจริงๆมันบวกเกือบจะเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใส่เผ่าเนี่ยก็จะแรงทุกคนเวลาทุกคนจะซื้อการ์ดนะทุกคนอยากได้แรงเนี่ยทุกคนก็ไปกดนี่ปุ๊บเสร็จเลือกเผ่าพันธุ์เงี้ยมันก็จะมีไฮด้ามีอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันบวกแค่ 15% ซึ่งมันก็จะสามารถไปสูสีกับขนาดได้แต่ว่าพอเป็นสตูปเนี่ยมันต้อง 25% มันเท่ากับขนาดแล้วตัวคูณมันเยอะกว่าแค่นั้นเองเห็นไหม ฟอร์ม rate ไข่เนี่ยก็ 15% นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดสตูปก็เลยเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาแล้วเราเปลี่ยน ธาตุนะครับจากปกติไปเป็นธาตุไฟล่ะนะแล้วเราถอดการ์ดสตูปออกใส่การ์ดที่ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยครับใส่การ์ดที่ราคาย่อมเยามาหน่อยแต่ผมเนี่ยฝากคู่มือเนี่ยมันบวก สร้าง monster ธาตุไฟอีก 5% เพราะว่าการ์ดมันราคาล้านหนึ่งผมซื้อ2ใบเลยแล้วมันไม่ติด bid ก็รวมเป็น 25% เหมือนกันแต่มันถูกกว่า 20-30 เท่าเพราะฉะนั้นทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ถอดออกจากสมุดก่อนก็คุณก็ซื้อ2ใบไปเลยถูกไหมราคามันถูกกว่าเยอะหรือจะค่อยๆซื้อทีละใบแล้วก็ได้นะครับอ่ะมาดูนะครับมันก็มีทางเลือกไงถูกกว่าเยอะด้วยนี่อันนึง100 ล้านแรงสุดอีกอันนึง40 ล้านเบาลงมาหน่อยธาตุไฟผมยังไม่ได้เคลือบธาตุอะไรนะผมแค่ใส่การ์ดที่บวกตีไฟแรง แรงกว่าวัวแล้วเนี่ยคือคลิปเนี้ยจุดประสงค์หลักๆเลยอ่ะผมเอาการ์ดแพงๆมาให้ดูเนี่ยผมจะบอกว่าวัวเนี่ยมันมีประโยชน์ในการยัดสมุดแล้วใส่วัวเข้าไปอีกใบเพื่อเจาะเกราะแต่ถ้าคนไม่มีปัญญาหรือผมก็ยังไม่มีปัญญาเนี่ยในการที่จะซื้อวัว2ใบเนี่ยมันเบากว่าแล้วมันก็เปลืองเงินกว่าทีนี้ผมแค่เพียงใส่การ์ดวาดอนเข้าสมุดแล้วก็มาใช้1ใบจะเห็นได้ว่าผมก็สามารถทำ damage ได้รุนแรงยิ่งกว่าการ์ดวัวแล้วนะครับโอเคเบากว่าสตูปไม่กี่พันแต่ว่าเราเนี่ยใช้เนี่ยแรงกว่าวัวละ 4,000 ในราคาถูกกว่ามากถูกกว่า20เท่า30เท่า นะครับแล้วก็จะมีการ์ดเมมแบลที่ราคาเนี่ยก็แพงกว่าอีกแล้วก็ใช้คุณสมบัติเดียวกันกับ ปูเลยคือใส่สมุดได้ผมก็จะลองใส่ให้ดูนะการ์ดเมมแบลนะครับใส่สมุดได้เหมือนกันเลยแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนมอนเนี่ยไปเป็นธาตุดินนะครับอันนี้คือเวลาเราล่าบอสเราลงดันเนี่ยเราก็เปลี่ยนการ์ดหรือจะฟาร์มก็ได้นะครับเท่ากันเป๊ะเห็นไหมครับเท่ากันเป๊ะแล้วก็จะมีการ์ดอย่างธาตุลมอย่างแมนาโกล่าก็ใส่สมุดได้อีกเช่นกันบวกอีก 5% เห็นไหมครับนะเนี่ยผมซื้อ3ใบ3ใบเนี้ยทั้งเมมแบตทั้งเมนดาโกล่าทั้งการ์ดในส่วนของวาดอนเนี่ย3ธาตุเลยดินลมไฟ ซื้ออย่างละ2ใบเนี่ยยังราคาไม่เท่ากับวัวครึ่งหนึ่งเลยถูกไหมครับไม่ได้วัวครึ่งใบเลยด้วยซ้ำอันนี้คือช่วยสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมก็ไปเลือกในส่วนของธาตุลมแล้วผมก็ตี เป็นไงครับ damage เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ 120,000 เห็นไหมครับนี่ ก็เรียกได้ว่าชัดเจนเลยว่ามันประหยัดกว่ามากๆนะครับ แต่ทีนี้ล่ะ ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นเผ่าล่ะ แต่เราใช้ฟิโอล่าเราใช้กอบบินโอเค เผ่าเนี่ย demon อันเนี้ยมันตั้ง 25%แต่ถ้าเราซื้อการ์ดราคาย่อมเยามาเนี่ยล้านกว่าล้านกว่าแต่เผ่าเนี่ยมันพอที่จะแรง damage เทียบเท่ากันกับการ์ดสตูปหรือเปล่าผมก็จะ test ให้ดูอีกเช่นกันนะครับ ตั้งค่ากดไปที่เผ่ากึ่งสัตว์นะครับ แล้วก็ลองตีดูครับ ก็ยังแรงกว่าอยู่ดีกอบบินแม้ว่า จะเผ่าเนี่ยมันจะใส่สมุดมันบวกแค่ 2%แล้ว damage เดิมเนี่ยมันจะบวกแค่ 15%ก็ยังแรงกว่าขนาดอยู่ดีนะครับยังแรงกว่าขนาดอยู่ดีทำให้ทุกคนเนี่ยก็เอาเงินที่ซื้อวัวเนี่ยมาซื้อการ์ดกอบบิน2ใบฟิโอล่า2ใบ วาดอน2ใบไข่2ใบเมมแบท2ใบเมนดาโกล่า2ใบเนี่ยมันเหนื่อยแค่ตอนเปลี่ยนการ์ดเหนื่อยแค่ตอนเปลี่ยนการ์ดแต่ทุกคนสามารถที่จะเอามาใช้เพิ่ม damage ได้นั่นเองนะครับยังไม่พูดเรื่องการผสมการ์ดคู่นะเอาแค่ใบเดียวก่อนเอาแค่ใบเดียวก่อนในการที่จะใช้ฟาร์มบางที่เวอร์ชันนี้ตีเหนื่อยถูกป่ะแต่ถ้าคุณมีการ์ดแบบเนี้ยทุกคนก็ช่วยได้เนี่ยผมใส่เซตฟาร์มอยู่เห็นป่ะอยากจะอาวุธอันนึงเนี่ยที่มันแรงมันช่วยได้เห็นไหมครับอันนี้ยังไม่พูดเรื่องเจาะเกราะนะ เนี่ยแหละครับผมก็คือเอาการ์ดพวกนี้มาทดสอบให้ทุกคนดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเราก็เลือกที่จะสลับการ์ดบ่อยจริงๆต่อให้เป็นสายเติมเนี่ยก็อาจจะดึงวัวไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องไปลงทุนถึงขั้นซื้อสตูปซื้ออะไรมาก็ได้เพราะว่าการ์ดน้องๆพวกนี้มันก็สามารถที่จะทำให้คุณฟาร์มได้เร็วแล้วถ้าคุณหา diamond ไม่ได้คุณก็ไปหาเผ่าผาธาตุมาใช่ไหมครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนในการตัดสินใจได้นะครับก็ลาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบแนวรีวิวการ์ดเนี่ยผมจะรีวิวอีกหลายใบเลยนะไม่ว่าจะเป็น เล่น Monk ใส่ SP แล้วต้องรีบไหมหรือใส่การ์ด damage อะไรดีกว่าอะไรแบบเนี้ยรวมถึงอาชีพอื่นๆด้วยเนี่ยผมทำรีบฟาร์มเพื่อจะเอาเป็น top อาชีพ Monk ก่อนอันนี้ผมไปฟาร์มมาเล่นสายคีไปละแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับนะครับ แล้วก็อาชีพอื่นๆเดี๋ยวสวิตช์ไปถ้าทันช่วง closed beta จะ test การ์ดให้เอาเน้นการ์ดก่อนเพราะอะไร Open Beta ทุกคนต้องเสียเงินซื้อการ์ดจริงไหมครับถ้าหากว่าไม่ผมไม่รีวิวให้ทุกคนก็อาจจะต้องไป test เองนะครับซึ่งก็เสียเงินอีกผมก็อาสา test ตรงนี้ให้ไหนๆ closed beta เดี๋ยวมันก็รีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฝาก Subscribe กันไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。